ไปชาร์จในห้องสตูเลยส่วนเนี้ยเก็บไว้ที่ห้องสตูหมดเลย
ทั้งหลายนะครับ
เหนื่อยหน่อยนะวิ่ง
อ้าวท่านทั้งหลายคะ
หมดแล้วอ่ะ
ท่านทั้งหลายท่านเลยนะครับ
เตรียมรับชมสีฟ้า
อ่างั้นชาร์จ
อย่างแรกเลยนะ
ค่ะ
ใส่ก้อนนี้เลย
ครับ
คุณแกวอยู่นี่ใช่ปะ
อย่างแรกเลยนะครับเราต้องกล่าวขอบคุณจริงๆที่โรงเรียนเราได้เป็น
ลืมก็ เปิดอะไรให้บ้างลูก
รางวัลสถานศึกษาพระราชทานนะครับและขอบคุณที่ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เรา
ประคองไว้ลูกมันจะต้องรอดประคองไว้ และแน่นอนค่ะปีนี้โรงเรียนเราได้สถานศึกษารางวัลพระราชทานนะคะเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
มาตบมือหน่อยค่ะสีฟ้าเออเลิศ
อ่ะชมเองด้วยเลิศ
เอามาคุมกล้องกันเนี่ย
อย่าลืมนะคะทุกสีนะคะมาที่พรมเขียวด้วยนะคะ จุดกลางคือตรงพรมเขียวในการที่จะนำเสนอนะคะ ต่อมาเลยค่ะ
และเราก็มีขบวนเชิดชูสถาบันของเราด้วยนะครับ
เรียนดีเล่นดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม
คิงสกูลนั่นเองนะครับอ่า ก่อน ก่อนที่พวกเราจะเริ่มโชว์นะครับ เราจะบอกก่อนเลยว่าเรามาในธีมแฟนตาซีก็จริงแต่เราทำแฟนตาซีปีนี้แปลกตากว่าชาวบ้านนะครับ เพราะว่าเราจะแหวกแนวคำว่าแฟนตาซีออกไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยับกล้องมาเดี๋ยวกล้องมาสั่น
เมื่อกี้ไอ้กันผมลืมบอกไอ้กันว่าให้เอาผ้าอะไรมาก็ได้ มาคุมกล้อง
อ่ามาเลยค่ะสีฟ้า
แม้ผู้ใดไม่ ไม่เกรงข่มเหงดูหมิ่นสู้หมดสิ้นไม่ยอมให้ใครมาลบหลู่เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชูเราจะสู้สู้สุดลมลมหายใจครับ พวกเราคณะสีฟ้าแก้วกัลย์อลงกรณ์ขอกล่าวความในใจนะคะว่าไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยครับ ดูนะครับว่าป้ายของเราอย่างนั้นสดใสมากเลย
นะสีฟ้านะคะมานำมาด้วยชุดวิบวับวิบวับเลยทีเดียวนะคะแก้วกัลย์อลงกรณ์นะคะและคนถือธงนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ
สง่ามากๆเลยครับ
อ่ามีปีกด้วยนะบินได้ไหมคะโชว์บินเนี่ยค่ะ เอาขยับนะคะแต่ยังไม่บิน
อ่า
มาแล้วค่ะตามมาด้วยคทากรค่ะประจำสีฟ้าค่ะสี่ร้อยชีวิตนะคะ
สวยมาก
ว้าว นำเสนอตรงถ้าจะมีนำเสนอนำเสนอพรมเขียวนะคะ โอ้โห ป้ายใหญ่ไปไหนคะเนี่ย ด้านหลังป้ายใหญ่มากๆเลยนะคะ คนถือนี่คนไทยหรือชาติไหนคะ
ชาวอินเดียเองครับ
เป็นชาวอินเดียค่ะ
เป็นชาวอินเดียนั่นเอง
ป้ายที่มองมาจากหน้าสภ.พระประแดงยังเห็นเลยนะคะเนี่ย
ขยับมาหน่อย
ลูกๆเวลานำเสนอนำเสนอที่พรม พรมเขียวจุดแรกนะคะ ให้ผู้ใหญ่ได้รับชมด้วยนะคะ
สีที่กำลังจะเดินต่อไปนะคะช่วยนำเสนอตรงหน้าประธานในพิธีนะคะลูก
ประธานนั่งตรงไหนนำเสนอตรงนั้นนะคะ วงโยธวาทิตครูเป็นกำลังใจให้นะลูก สุดยอดมากๆเลยนะคะ วงโยธวาทิตยืน
ขอเสียงปรบมือให้วงโยธวาทิตด้วยค่ะ
คทากรและคัลเลอร์การ์ดของสีฟ้าแสดงได้น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูนะดูด้วยนะลูกตรงพรมเขียวจุดแรกนะคะ ที่ท่านประธานนั่งอยู่นะคะ ให้นักเรียนแสดงตรงจุดนั้นนะคะ ถ้ามีการแสดงนะคะ
ดูนะครับว่าป้ายของเรายิ่งใหญ่ขนาดไหน อ่าป้ายเราขอเสียงแสดงสีฟ้าหน่อยเร็ว ป้ายเราอลังการมากเลยนะครับโชว์ถึงความอลังการ เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ความศรัทธาแห่งเทพเจ้าอันสูงส่งความศักดิ์สิทธิ์ที่อำนวยการความสะดวกให้เรากิจการทั้งปวงโปรยไปด้วยดอกไม้ อินเดียคือดินแดนแห่งเทพเจ้านะครับ ขบวนแรกเลยนะครับคือขบวนพระพิฆเนศพระพิฆเนศเป็นเทพของชาวฮินดูเป็นโอรสของพระศิวะเชื่อว่าเป็นเทพที่ขจัดความขัดข้องและเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กิจการทั้งปวงนะครับขอสิ่งใดก็จะทำสำเร็จทุกสิ่งนะครับ อ่าพระพิฆเนศโบกมือท่านคณะกรรมการหน่อยค่ะ อ่า ต่อมานะครับ คือพระศิวะนั่นเอง พระศิวะนะครับเป็นบิดาของพระพิฆเนศและมีฉายาชื่อว่าพระแม่อุมาเทวี
นักเรียน
เป็นเทพมหาเป็นเทพแห่งใหญ่ในสามโลกนะครับหรืออยู่ในพระตรีมูรตินั่นเองทรงประทานวิเศษให้แก่ผู้หมั่นทำความดีแต่ถ้าใครแต่ถ้าใครผู้ใดหวังผิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเกิดทำให้เป็นของสิ่งร้ายเข้าตัวเองครับ เอาป้ายหลบหน่อยมองไม่เห็นพระแม่อุมาเลย อ่า
อ่า พระแม่อุมานะคะนั่งอยู่บนเสลี่ยงเล็กๆนะคะ
เสลี่ยงนั่นเอง
ต่อไปค่ะ
ตามมาด้วยมหาราณีพระนามแห่งผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเป็นทีวีแห่งอำนาจและวาสนาบารมีอันสูงส่งพระองค์เป็นประธานยศถาบรรดาศักดิ์และความเป็นผู้ใหญ่แก่ผู้หมั่นบูชาต่อท่านอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือพระแม่กาลีนั่นเองนะครับ และยังประทานพรความอุดมสมบูรณ์ความอยู่ให้ผาสุกในการครองรักด้วยครับ เออสีฟ้าขอเสียงหน่อยเร็ว ต่อมานะครับ พระวิษณุหรือพระนารายณ์นั่นเองเป็นมหาเทพผู้ดูแลรักษาทุกสรรพสิ่งเป็นผู้ประทานแสงสว่าง ตลอดทางเลยครับ
ประทานแสงสว่างจนสว่างมากค่ะตอนนี้ ชื่นชม
ซึ่งมีฉายาชื่อว่าพระแม่รัศมีนั่นเองนะครับเป็นเทพแห่งการเงินการทองขอสิ่งใดก็จะมีเงินโปรยลงมานั่นเองนะครับอ่า
สีนี้เสร็จแล้วมากวาดพื้นด้วยนะคะ
ให้ปลิวไปตามลมค่ะ
เธอสู้ฉันเหล่าวิชิต
ใช่ฉันสู้ค่ะ
คะแนนก็เช่นกัน
ตายแล้วขอโทษค่ะสีฟ้าขอเสียงมาคะแนนมาเร็ว ดีมากเลิศเวอร์ ต่อมานะคะพระพรหม เป็นเทพผู้สร้างโลกนั่นเองนะครับและมีฉายาชื่อว่าพระแม่สุรสวดีเป็นเทพแห่งพระควาคีเอ้ยเป็นเทพแห่งดนตรีด้วยครับขอสิ่งไหนก็มีได้ครับ ต่อมานะครับ คือนวราตรี นวราตรีเป็นเทศกาลฮินดูที่มี รายปีเฉลิมฉลองแด่พระแม่ตุลคาคำว่านวราตรีมาจากภาษาสันสกฤตคำว่านาวะแปลว่าเก้าและราตรีแปลว่าค่ำคืน จึงแปลรวมกันว่าเก้าค่ำคืนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ตามมาด้วยป้ายสร้างสรรค์เราในหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นเลสเบี้ยน เกย์ไบเซ็กชวลหรือทรานสเจนเดอร์นะครับ เราก็ให้มีสิทธิความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพแบบไหนก็ตาม เราต้องเชิดชูเขาให้มีความเท่าเทียมกันขอบคุณครับ ต่อมานะครับ เราได้พานักกีฬาเรามาเดินด้วย นั่นก็คือแชร์บอล ฟุตบอล แล้วก็ฟุตซอลครับ
ฟุตซอลข้างหลังหน้าตาคุ้นๆนะคะ เหมือนเจอแถวสายบ่อยๆอะค่ะ อ๋อ ห้องสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ห้องสิบเอ็ดนั่นเอง
อย่าแซวกันอย่างนี้
โอ้โอ้
แล้วก็แฮนด์บอลครับ
แฮนด์บอลคนนำนี่ยังไงคะเนี่ย วันนี้มาโรงเรียนทันนะคะ
มาทันเฉพาะกีฬาสีเลด
อ๋อแฮนด์บอล
แล้วก็วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลนี้เป็นมือตบเลยใช่ไหมคะ
บาสเกตบอล
กีฬาหลากหลายประเภทเลย ที่เดินมาอยู่ในตอนนี้นะคะ ของสีฟ้านะคะ
โอ้ยกล้วย ไม่ ทำไมวะ ไม่ชอบก็ได้วะ กล้วยเหอะสัตว์
สีฟ้านะคะ ขบวน ใกล้จะจบลงแล้วนะคะสำหรับสีฟ้านะคะ
สุดท้ายนี้พวกเราคณะสีฟ้าแก้วกัลย์อลงกรณ์ขอกล่าวความในใจนะครับ เมื่อเรายอมที่จะเข้าแข่งขันพวกเรายอมรับการตัดสินใจของทุกท่านของคณะกรรมการมีผลเป็นอย่างไรเราก็ยอมรับการตัดสินใจนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในปีหน้าสวัสดีขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้สีฟ้าด้วยค่ะ